สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมสำหรับคลิปนี้ผมก็จะพาคุณผู้ชมไปที่วัดโพธิ์ชัยสักการะหลวงพ่อพระใสพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดหนองคายนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้าเป็นพระเจดีย์นะครับที่อยู่ด้านหน้าวิหาร
ภายในวัดไม่อนุญาตให้จำหน่ายนะคะ ให้ท่านออกไปจำหน่ายนอกเขตนะคะณจุดลานจอดรถนั้นอนุญาตค่ะ
ทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นการบูชาวัตถุมงคลนะครับ ทางด้านซ้ายมือก็จะเป็นการสักการะหลวงพ่อพระใสนะครับที่ตั้งอยู่ด้านนอก
ได้ถวายพระอาบน้ำได้ถวายเทียนพรรษาได้ถวายสังฆทาน ต่อหน้าองค์พระใส
ครับที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้เป็นจุดบูชาดอกไม้ธูปเทียนครับ ใช้ธูป3ดอกเทียน2ดอก ดอกไม้1ชุดครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ถ่ายเมื่อวันเข้าพรรษานะครับ ก็มีพี่น้องชาวพุทธ พุทธศาสนิกชนเข้ามาร่วมทำบุญกราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือของพี่น้องชาวหนองคายนะครับ ต่อไปนะครับผมก็จะพาคุณผู้ชมเข้ามาในวิหารหลวงพ่อพระใสนะครับ ซึ่งเราจะเห็นความสวยงามของภาพจิตรกรรมฝาผนัง โดยกลางวิหารนะครับก็จะเป็นที่ประดิษฐานของหลวงพ่อพระใสนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือของพี่น้องชาวหนองคายและพื้นที่ใกล้เคียงได้มากราบไหว้ขอพร หากท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ได้มีโอกาสแวะเวียนเข้ามาบริเวณจังหวัดหนองคายก็อย่าลืมไปสักการะ หลวงพ่อพระใสนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลกันด้วยนะครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
มา พระอาจารย์มา สาธุ มาที่กล่าวว่า